มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายดีดี ใครตื่นแต่เช้านี่ถือว่าเป็นผู้โชคดี แต่จะเป็นผู้โชคดีได้ต้องออกมาจากที่นอนด้วยนะ ออกมาจากที่นอน มายืนสูดอากาศเย็นสบายสบายอากาศออกซิเจนเนี่ย เดินออกกำลังกายด้วย วิ่งได้ก็วิ่ง วิ่งไม่ได้ก็ เดิน เดินไม่ได้ก็คลานเอาก็ได้ ให้ร่างกายมันเคลื่อนไหว สูดอากาศออกซิเจน เย็นสบายสบายในตอนเช้าชนบทบ้านนอกเรา ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม นะ มีอาจจะเล็กๆน้อยๆ ไม่มาก อากาศเย็นสบายอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้สุขภาพเราดีด้วย อากาศดีสุขภาพดี และก็ที่สำคัญต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะ เพราะอะไรก็เพราะว่าตอนกลางวันนี่อากาศมันร้อน มันร้อนมันร้อน ตอนกลางคืนก็เย็นปุ๊บปั๊บเลยอย่างนี้ร่างกายเราอาจจะปรับไม่ทัน ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีป้องกันไว้ก่อน ป้องกันไว้ป้องกันไว้ป้องกันร่างกายเราไว้ เหมือนกับเรามีรั้วของชาติป้องกันประเทศชาติไว้ รั้วของชาติคืออะไรก็คือทหารทหาร ทำไมหลวงตาต้องเอาทหารมาพูดด้วยวันนี้ ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่สามกุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึก นะฮะเป็นวันทหารผ่านศึกเขาก็จะมีกิจกรรม ของเหล่าทหารผ่านศึกมีการเดินพาเหรดมีการจัดกิจกรรมอะไรหลายอย่างอันนี้หลวงตาดูดูดูตามข่าวคราวเขา ดูตามคลิปตามข่าวที่เขาออกก็น่าชื่นชมนะทหาร ทหารหาญทั้งหลายที่ผ่านศึกผ่านสงครามมา สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสงครามเกาหลีนะ สงครามเอเชียบูรพา สงครามอุ้ยอะไรหลายๆอย่างน่าน่าชื่นชม นักรบเหล่านี้เนี่ยผ่านศึกมาอย่าง มาอย่างเรียกว่าโชคโชนเลย บางคนเนี่ย พิกลพิการนะแต่ว่าใจเขาไม่พิการทหาร ทหารเป็นรั้วของชาติเป็นเสมือนรั้วที่คอยปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเรา ประเทศไทยเราก็จะมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศ มีทหารพรานด้วย เรียกว่าเป็นนักเสียสละใคร ตัดสินใจเข้าสู่ชีวิตทหารคือเป็นผู้นักเสียสละเป็นผู้กล้าหาญเลยล่ะ เราจะเห็นทหาร ของพระราชาของพระเจ้าอยู่หัวเนาะ เสียสละทุ่มเทชีวิตทุกอย่าง ยามศึกเราก็รบยามสงบเราก็ช่วยเหลือประชาชนนะ ทหารเห็นไหมเวลาน้ำท่วมใครไปช่วยทหารเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆใครไปช่วยทหาร นะ เวลา เกิด ไม่ เกิดความเดือดร้อนอะไรขึ้นมาต่างๆแล้วก็นึกถึงทหารเนี่ยทหาร ทหารมีอยู่แทบทุกจังหวัด เขาก็จะเข้ามาช่วยทันทีเลยทีนี้เมื่อเขาได้รับความทุกข์ยากลำบาก เวลา สู้รบเกิดมาแล้วเกิดเกิดการ พิการบาดเจ็บทางการเขาก็ดูแลดีนะดูแลดีมากเลย ดูแลตลอดชีวิตนั่นแหละ บางคนก็มาเป็น นักกีฬานักกีฬาคนพิการเก่งมากเลยทหาร นะหลวงตาชื่นชื่นชมนะชื่นชมบรรดาเหล่าทหารทั้งหลายนี่ เพราะอะไรก็เพราะว่า เขาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติของเรา เวลามีงานในวัดในวาต่างๆถ้ามีทหาร มาช่วยเนี่ยเรียกว่าเรียกเรียกว่า สบายใจได้เขาทำทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นทหารเกณฑ์ทหารประจำการทหารอะไรก็แล้วแต่ละ และก็ที่สำคัญคนที่เข้ามาเป็นทหารนี่ แม้จะมีนิสัยไม่ดี สำมะเลเทเมา ติดยูกติดยาพอเข้ามาเป็นทหารแล้วก็ฝึกฝนอบรมตัวเอง ให้เป็นคนมีระเบียบมีวินัยขึ้นมา เป็นคนดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งหลวงตาเห็นหลายรายแล้วเปลี่ยนนิสัยเพราะการ ฝึกทหารนี่แหละ หลวงตาก็มีลูกศิษย์ที่เป็นทหารด้วย เขาเป็นทหารพรานไปรบที่ภาคใต้นั่นแหละ ถูกระเบิด <laughs> เพื่อนตายก็มี เพื่อนได้รับบาดเจ็บไม่สาหัสแต่เขาสาหัสตาบอด เป็นอะไรเป็นยังไงบ้างหลวงตาถ้าตาบอดเนี่ยทางการเขาดูดูแลดี ดูแลดี ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎที่กรุงเทพ ดูแลดีเขาให้เงินเดือนตลอดชีวิตเลย ตอนนี้เป็นอาเซียไปแล้ว <laughs> เป็นอาเซียดูแลตัวเองได้มีคนดูแลคล้ายๆว่าเมื่อมีเมื่อมีค่า เมื่อมีค่าขึ้นมาเนี่ยคนก็ดูแล ทำไมถึงดูแลเพราะว่าได้ประโยชน์ด้วยไงได้ประโยชน์เพราะ ได้ประโยชน์ตั้งแต่เขา ประสบ ประสบภัยจากการสู้รบเลยล่ะ เมื่อเขาไม่ไปทำหน้าที่ไม่ได้เขาก็ให้ญาติถ้ามีสายญาติมีพี่มีน้องเอาไปเข้าแทนได้ เนี่ยถ้ามีลูกก็เอาลูกเข้ารับราชการเป็นทหารได้เป็นตำรวจได้ นี่ความความดีที่เขา ช่วยเหลือช่วยเหลือคนที่เป็นทหารหาญ ทีนี้ เมื่อเขาช่วยเหลือแล้วนี่ผู้ท่านเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีเกียรติ เป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้นในสังคม แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับธรรมะ ธรรมะนี่ ก็เหมือนกับทหารนั่นแหละนะ เราเป็นนักปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับทหารฝึกฝนอบรมจิตใจ กายเราฝึกให้แข็งแรงจิตใจก็ต้องฝึกให้แข็งแรง ธรรมะที่จะเปรียบเสมือนทหารที่คอยปกป้องเราไม่ให้เราได้รับอันตราย ให้เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดก็คือสติ สติเตสังนิวารณังสติทำเป็นเครื่องป้องกัน อกุศลธรรมนะสตินี่ทหารคือสตินี่มันจะป้องกันใจเราไม่ให้เราทำอกุศลกรรมทำความชั่ว แล้วก็ส่งเสริมให้เราทำความดีด้วยนะ ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมลงในสตินี่แหละ มีสติตัวเดียวนี่บรรลุพระนิพพานได้เลย มีสติตัวเดียวเจริญรุ่งเรือง มีสติตัวเดียวสงบสุข ไม่ต้องปฏิบัติทำอย่างอื่นแล้ว เหมือนกับที่หลวงตาเคยเล่าเรื่องไว้ อยู่ในพระไตรปิฎกนะเนี่ยนะ นะว่ามีอุบาสกนี่อุบาสกศรัทธาในพระศาสนา ก็ไปบวช ไปบวชแล้วก็ไปอยู่กับอาจารย์ผู้ทรงวินัยอาจารย์ผู้ทรงวินัยก็บอกว่าจะต้องปฏิบัติอย่างนั้นต้องรักษาอย่างนี้โอ้ยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่าให้ขาดตกบกพร่อง ไปหาอาจารย์ทางธรรมก็โอ้ยต้องต้องปฏิบัติธรรมข้อนี้นะ ต้องปฏิบัติธรรมข้อนี้ต้องข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้โอ้เยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่อยากไม่อยากอยู่แล้วทีนี้ไม่อยากอยู่ จะสึกแล้วโอ้อะไร มาบวชนี่ต้องรักษาเยอะเหลือเกิน กระดิกกระเดี้ยจะทำอะไรก็ผิดศีลผิดวินัยผิดธรรมผิดวินัยหมดเวลาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าให้เธอรักษาเพียงอย่างเดียว เธอจะอยู่ต่อไหมเธอจะปฏิบัติไหม ภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าจะอยู่ข้ารักษาเพียงอย่างเดียวพระเจ้าว่าให้รักษาใจ ให้รักษาใจอย่างเดียว เธอให้ให้เธอมีสติรักษาใจเห็นไหม สติธรรมเป็นเครื่องรักษาใจเป็นเครื่องระวัง ระวังใจ ระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดระวังใจไม่ให้ โกรธในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความโกรธระวังใจไม่ให้หลงระวังใจไม่ให้มัวเมาเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสติกับทหารนี่ เหมือนกันเป็นเป็นผู้ป้องกัน ทหารป้องกันประเทศสติป้องกันรักษาใจรักษาตัวของเราให้รอดปลอดภัยถ้าใครมีสตินะคือทหารเป็นเครื่องป้องกันตัวเป็นเครื่องป้องกันใจแล้ว ก็จะปลอดภัยนะ ไปปลอดภัยจากอันตรายเพราะอันตรายที่มันจะเข้าเข้าสู่จิตสู่ใจของเรานั้นมันจะเข้าทางไหนบ้างเข้าทางตาเข้าทางหูเข้าทางจมูกเข้าทางลิ้นเข้าทางกายนี่แหละห้าทางนี่แหละ ก็จะมาสู่ใจมันมาปรุงมาแต่งอยู่ในใจถ้าเรามีสติเป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องกลั่นกรองไม่ดีไม่มีสติเป็นเครื่องป้องกันเราก็จะเป็นทุกข์เดือดร้อนนอนทุกข์ตลอดวันตลอดคืน เพราะฉะนั้นเราต้องการอยากจะสดชื่นสดใสผ่องใสบริสุทธิ์ตลอดไป ก็ขอให้เรามีสติมีสติมีสติสติดีจะมีรอยยิ้มสติถูกทิ่มรอยยิ้มไม่มี สติมาปัญญาสดใสสติจากไปไฟเผาอารมณ์นะให้ฝึกใจให้เป็นทหารด้วยการมีสติเป็นเครื่องป้องกันรักษาตัวรักษาใจ เราจะได้ไม่เป็นทุกข์ธรรมะสวัสดีเจริญพร